นี่ อืมแซ่บอ่ะ
เขียนเป็นไปอยู่นี่
ได้แล้วกินได้แล้ว
แม่นบ่เนี่ย
แม่นเอกินไปต้องหลายอัน กินเอามากินไหมแม่ได้เยอะ อีกใบตองดูค่ะ สวยไหมคะ อันนี้จะเป็นคุณแม่ค่ะ นั่งฉีกใบตองนะจ๊ะนี่จ้ะ พี่แม่คืองามถือว่าออกกล้องไหม
โอ้
โรยลงไป ลงไป เปิดดูกันว่ากินได้ยังว้าว สุดยอดเบิ้งพี่น้องเต็มเลย เต็มซึ้งเลย เป็นฟักแฟงด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าที่ฝานเปียกเรียบร้อยแล้วจ้า จ้าเฮาก็มาแบบว่าหั่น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 เหมือนที่แบบว่าเฮาขูดมะละกอจ้ะพี่น้องค่ะจ๋าขูดบักหุ่งอะล่ะเฮาขูดขูดขูดเป็นเส้นๆไปเลยจ้ะขูดให้เบิดเลยจ้ะ มันจะสวยเนาะพี่น้องเนาะเส้นคือจั่งไอ้เส้นบักหุ่งเลยพี่น้องเหมือนเป๊ะเลยจ้ะเวลาขูดออกมาจ้ะ นี่จะเอามาคั้นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าจะคั้นให้น้ำที่อยู่ในอันฟักแฟงอะจ้ะออก คั้นอันนี้คือคั้นรอบแรกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเอาน้ำมันออกให้เบิดเลยจ้ะพี่น้อง นี่จะเป็นการคั้นรอบสองเด้อจ้ะคั้นเพราะหยังแม่นบ่ คั้นเพราะให้กลิ่นมันออกพี่น้องให้มันบ่มีกลิ่นบักแฟงมันจะยังมีกลิ่นอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าคั้นน้ำออกให้เบิดเลยเด้อจ้ะอย่าแบบว่าเฮ็ดโดยที่เราบ่คั้นน้ำเด้อจ้ะ คั้นเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องจ๋าบักพร้าวเอามาขูดจ้ะจะใส่บักพร้าวหนึ่งลูกจ้ะพี่น้องจ๋าขูดให้เบิดทั้งหนึ่งลูกเลยจ้ะขูดไปเรื่อยๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าขูดให้มันเสร็จเลยจ้ะ เอาไปพี่น้อง อย่ามาแบบว่าเบิ่งท่านั่งเด้อพี่น้องท่านั่งขูดบักพร้าวนี่กินขาดจ้ะนักขูดบักพร้าวมืออาชีพ <laughs> บักพร้าวพี่น้องที่เอขูดเสร็จแล้วว่างหันนี่ นี่จ้ะเอาไว้คั่นเอาแต่หัวมันเด้อจ้ะเอาแต่หัวกะทิ จะเป็นบักพร้าวอีกหนึ่งลูกเด้อจ้า อันนี้คือเอจะขูดให้เป็นเส้นๆเพื่อที่จะเอาไปโรยหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เอาอันเวลาเฮาห่อแม่นบ่ ที่ว่าเฮาเฮาใส่ลงไปส่วนผสมทุกอย่างเฮาก็เอาเส้นบักพร้าวอันเนี้ยไปโรยข้างหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ขูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องจนแบบจนเสร็จเลยจ้า คั้นเลยจ้าพี่น้องจ๋า คั้นกะทิห้ามใส่น้ำเด้อจ้า คั้นเอาเฉพาะหัวกะทิอย่างเดียวจ้า นี่คือจะเป็นแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แล้วก็น้ำกะทิผสมกันเด้อจ้า น้ำใบเตยที่เราคั้นไว้ลงไปจ้า ฟักแฟงที่เราขูดไว้อะจ้าพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปให้เบิดเลยจ้าพี่น้องจ๋า น้ำตาลทรายลงไปจ้า ขยำขยำให้เข้ากันจ้า ใส่บักพร้าวส่วนที่ขูดลงไปหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เหลือไว้โรยข้างหน้า ขยำขยำอีกรอบให้เข้ากันจ้ะ อันนี้คือขั้นตอนฉีกใบตองนะคะ จ้ะใบตอง นี่จ้ะหน้าตาคนฉีกใบตองดูค่ะ สวยไหมคะ อันนี้จะเป็นคุณแม่ค่ะ นั่งฉีกใบตองนะจ๊ะ นี่จ้ะ พี่แม่คืองามถือว่าออกกล้องไหม เฮาก็มาตักส่วนผสมทุกอย่างพี่น้อง ใส่ใบตองที่เฮาเตรียมไว้จ้ะ ใส่ลงไปอีกจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่สามช้อน โอ้ย บักพร้าวที่เฮาขูดไว้ลงไปจ้า ห่อเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ห่อให้เข้ากันจ้ะ แล้วก็เอาไม้คัดไว้จ้า ไว้จ้ะพี่น้องจ๋า เต็มซึ้งเลยจ้า
ของยาน้ำของเหียเปียกบอล ลงมาตรงนี้
เปิดดูกันว่ากินได้ยัง ว้าว สุดยอด เบิ่งพี่น้อง เต็มเลย เต็มซึ้งเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอามากินสักอันดูนะคะ นี่จ้ะพี่น้องสุกแล้วเอจะลองแกะเบิ่งหัวหนึ่งเนาะ ว่ามันจะน่ากินไหม ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนห่วยห่วยเลยพี่น้องเฮ็ดบ่งามปานใดเด้อจ้ะ เนี่ยเลิศ น่ากินไหม นี่จ้ะ น่ากินมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เมื่อกระต่อยกับมีโอ้เหนียวตุยๆเลย โอ้โห ใส่แป้งไอ้ ข้าวเหนียวแต่แม่หลาย
เหนียว
เหนียวเลยเนี่ย น่ากินมาก ครั้งแรก นี่ อืมแซ่บอ่ะ
เขียนเป็นไปอย่างนี้
ได้แล้วกินได้แล้ว
นั่นบ่ล่ะ
แม่นเอกินไปต้องหลายอัน กินเอามากินไหมแม่ใจเยอะ อืมแซ่บ สมอยากอีหลีแม่ ฟักแฟงนี่อันบางคนบ่เคยเฮ็ดกินเด้อพี่น้องไปเฮ็ดกินเด้อ การันตีเลยว่า
แซ่บตัว
แซ่บ
ไอ้มึงมักตัว
คั้นออกสองน้ำให้กินมันหายอ่ะ
บอกแม่มักตัวใด
แล้วแม่เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดเป็นแล้วก็เฮ็ดบ่บ่ยาก
บ่ยาก
แป้งมาคั่น
คันบักแฟงบ่อึดเนาะแม่เนาะ
คันลุงไก่บ่อึด
แม่นบ่
เนียน
อยากกินลุงใจมาให้โลด อืมแซ่บอีหลีพี่น้องการันตีเลยอันเนี้ย confirm เลยแซ่บกว่าอันฟักทองแซ่บกว่ากล้วยพี่น้องเบิ่ง อืม อื้อหือ เฮาก็เฮ็ดสูตรเฮานี่แหละเนาะ
เออส่วนนี้แหละแป้งถ้าแป้งกับข้าวนี่ใส่หลายกว่านี้จักหน่อย
แต่ว่าใบเตยเนาะ
อื้อใบเตย
หอมมันหอมใบเตยนำ เฮาใส่ใบเตยลงไป มันหอมความหอมใบเตย ต้องใส่ใบเตยลงไปนำเด้อพี่น้องมันถึงจะหอม ใครไม่เคยกินนะคะ ไม่เคยทำก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะ ความอ้วนถามหา เหนียวติดซ้อน อืม หนึ่งข้าวเหนียวนึงเนาะแม่เนาะถูกแล้ว
มันสุกหนา
มันจะออกแบบว่านึบนึบไอ้บักพร้าวแม่เขาใส่บักพร้าวเป็นตอนน่ะ มันจะออกนึบนึบอืม เกลี้ยง ใครที่ไม่รู้วิธีทำนะจ๊ะเบิงในคลิปได้เลยจ้ะทุกขั้นตอนเลยจ้ะเฮ็ดตามได้เลยเด้อจ้ะบ่ยุ่งบ่ยากเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะท้ายคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่อง YouTube นู๋เอ๋ Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook นู๋เอ๋ Channel เนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้เลยจ้ะสวัสดีจ้า